ปัว โอ้ โอ้ มึงเอาออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยมึงแน่พี่น้องมันเป็นต่อไม่ได้อีกแหนงอีกเนียงแน่นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยเอาออกอีหลีวะ โอ้ ก็แตกนะวะ ก็แขกอะ โอ้มันยังนอบาทก็เห็นแต่ควันนอบาน เอาพี่น้องตามต่อตามต่อ ตามติดชีวิตแมสซี่ฟอร์ดโกแขก Channel นะครับ ว่าจะเอาตอใหญ่ๆนี่ออกได้ไหมครับผม EP 2 EP 2ตอนแรกผมบอกว่าไม่ต้องทำแล้วแต่ว่าโกแขกบอกว่าไม่ยอมมัน จะเอาออกให้ได้ครับ ไถทีไรเจอแต่ตอนี้ว่างั้นเอา ลองดูครับ แค่ลากฝอยมันก็เท่าล้อรถแล้ว ต่อมันจะขนาดไหนเอา โอ้ย ออกปะเนาะ ว้ายว้ายว้ายออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ มันจะออกอีหลีเว้ย เอ้า โอ้เสียงไหมเสียงรถก็แขกก็คักแต่ว่า อันนี้แค่ ลากไฟมันเฉยๆนะครับนี่ <laughs> ไอ้ที่กูโดออกมานี่ เนี่ยดูดิลากไฟมันเฉยๆนี่กูโดออกมานี่ดูดิ โอ้ มันแมนอยู่วะหัวหน้า เสียวออกได้ยี่บอกก็อยู่นี่ นี่ครับลากไฟเฉยๆแล้วนี่ ทางยังก่อทางก่อ สร้างสีกไหมมันเนาะ โอ้พี่น้องไง หากไฟมันไหม นี่ลากไฟมันออกไป3ลากแล้วนะ ต้นมันอยู่หม่องไหนวะ ยังงัดยังงัด
โอ้คุณก็มาทวงดินไงก็
ยังงัดหลายมันจะแพ้ลูกปืนรับหนัก
ที่มาลกคุณก็มาทั่วดินนี่
โอ้ยมันจะคุยหลาย แล่นตามเลยแล่นตามเลย ปัว โอ้ โอ้ มึงเราออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ยมึงแน่พี่น้องมันแม่นต่อไปนี่อีกแหนงอีกแหนงแน่นี่ เอาออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ เปิดไล่แล้ววะโอเคแค่แนว ไปไป โอ้ยมึงไงพี่น้องนี่ ยังไม่ทันละแม่นต้นมันได้นี่ โอ้ทาสวยเลย <laughs> ดู เอาออกมานี่ยังไม่ใช่ต้นมันนะครับ ไม่รู้ว่าต้นมันอยู่ตรงไหนฮะอ่ะเดี๋ยวตามดูครับ หลายปีแล้วครับมันอยู่นี่ตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆนู่น
ไอ้ดกได้ละเก้าให้
ดู แกแขกบอกว่าเดี๋ยวเจอท่าช้างฉีกไม้มากัน เอาจัดไปพี่ โอ้มึงเนี่ยออกมาบักหลายหนึ่งหรอ เอาครับใกล้จะเป็นความจริงแล้ว ไอ้ที่เหลือน่าจะเป็นตอใหญ่ <laughs> หากไม่ว่าพี่โลเดี๋ยวพี่น้องนะ มึงเนี่ยหากไม่ไหมมาหลายหักเดี๋ยวมึงเนี่ย เห็นไหม นี่อันนี้หากกันหากใหญ่พร้อมตัวนี้ ปุ่นอันนึงอยู่ปุ่น เอามาลุ้นช่วยโกแขกครับมา จะเอาตอนี่ออกได้วะแต่ว่า เครื่องทางแล้วล่ะ ค่อยๆแซะไปเรื่อย
ห้าแก้วจังไหน
หากไฟซ้ำนี่หากแก้วซ้ำใดติ
ต้องไปซับเหนียวมาอายเลยเนาะ
<laughs> ไว้เอาออกว่าได้ก็เศร้าตัว โว้โว้โว้ โอ้ยเอาออกอีหลีวะ โอ้ยออกมาอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ก็แดกแล้ววะ ก็แขกอะ
ข้าเจ้าวะนี่
โอ้ไปกินเขาก็เป็นยังมาเนาะวันนี้มึงก็แห้งเถอะวะ โอ้
ผมเกิดขึ้นได้เลยนี่
โอ้ยมึงเนี่ย ยายสะอยู่บ้านมึงเนี่ยไม่จะต่อไม่จะหักมึงเนี่ย พี่อันนี้เฮ็ดคูรูอยู่พี่ โอ้โกแขนเอาออกอีหลีว่ะ
เป็นไง
ต่อมันอยู่ไสล่ะบ้าน อย่าฟ้าว่าเป็นไหน ต่อมันอยู่ตรงไหน เลื่อนเบิดแล้วบ่ โมเมนนะนี่ต่อมันอยู่พี่ โอ้ โอ้ ยังเหลือยากอยู่ โอ้ ต่อนี่ไหม
ผมตัวดินเลยเนาะ
<laughs> โคตรพ่อโคตรแม่ต่อครับพี่น้องเอ้ยไงครับ
ออกเรื่องไหนตรงไปแล้วมา
แล่นต่ำเลยวะ โอ้กูแขกว่าสิแล่นต่ำเลยวะท่าน โอ้ตัวมันไงครับเสีย บ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้ โอ้โหโห ออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้รถกูแขกก็แห้งเนาะ โอ้ออกอีหลีครับ ต่ออย่างนี้ต้องเจอฟอร์ดเฝ้าเดียว กระแทกอย่างเดียว ตามมาเลย ตามมาเลย
น้ำที่ไหนอยู่ทางนี้ โอ้ยงามเลยงามเลย นี่ยังเดียว
อ้าวเรียบร้อยครับ
ไปตามมีด
เดี๋ยวมาตามต่ออีกครับ